เจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย 14 สิงหาคม พุทธศักราช 2564 วันนี้ลุยด้านล่างมหาวิหารพุทธปรินิพพานด้านบนเรือนยอดยกไว้ก่อนวันนี้ ก็กำลังปีนที่จะทำกรอบซุ้มด้านหน้านี้นะ ในวันนี้นะ ก็ลูกศิษย์ลูกหาก็เข้ามากันแล้วนะ อารามเจริญสุขมาถวายแรงแล้ว แม่ ลิ้นทองนอบน้อมมาแล้วนะ ช่างแดง วิศวกรเอกรินทร์กำลังปีนอยู่ด้านบนนะ เบิร์ดแล้วก็น็อต ช่างแสน ช่างชอบ โอหน่อยภรรยาชอบ ตานีเฮ้าประมงแสงดาวกองสันเทีย แม่ชีรตินธรา ตอนนี้เราเริ่มงานตรงนี้กันแล้ว วันนี้ทีมอยู่ด้านบนเรือนยอดจะลงมาตรงนี้หมดนะ ไม่ว่าเป็นอารามไม่ว่าจะเป็นเบิร์ดคูบาโตนะ วันนี้จะแบ่งงานกันเป็นช่องๆนะ ช่องฝั่งซ้ายนี้ก็น่าจะเป็นเบิร์ดช่องฝั่งขวานี่ก็น่าจะเป็น อารามนะ ส่วนช่องใหญ่ด้านนี้นะ ก็ดูว่าเราตั้งนั่งร้านทันไหมวันนี้ ช่องนี้อาจจะเป็นช่องแรกด้านนอกที่เรายังไม่เคยทำอาจจะได้ทำในวันนี้ ดูครูบาโตก่อน ครูบาโตขึ้นมาแล้วก็ปรึกษานะ เอาละเริ่มทำงานกันแล้วนะ ไม้ยูคาที่ตีไว้ โอ้ยูคา เก่านี่ก็ตอกตะปูไม่เข้าแล้วต้องเป็นยูคาใหม่ ก็โชคดีที่เราเตรียมยูคาตรงนี้มาไว้แล้วนะ เตรียมยูคาตรงนี้มาไว้แล้ว แล้ววันนี้ก็จะทำงานตรงจุดด้านหน้านี้นะ ด้านหน้านี้ขึ้นไปตรงซุ้มนี้นะ เดี๋ยวทยอยทำกันนะเชิดใจทน ก็มาแต่เช้าครั้งที่วัดก็กำลัง เก็บถุงปูนอะไรพวกนี้ออกมานะ คือให้เคลียร์ทุกวันทุกวันทุกวันให้ทำความสะอาดทุกวัน ที่จะทำงานตรงนี้ทุกวันนะ เราต้องใช้เหล็กอะไรบ้างก็จะได้เตรียมเหล็กวันนี้ก็จะมีซื้อของเพิ่มมี ใบวงเดือนมี ลวดมัดเหล็กอะไรหลายอย่างเหมือนกันในวันนี้นะ ก็จะได้มารุมมาตุ้มตรงจุดด้านหน้านี้ หลวงพ่อชุ่มบุญเข้ามาแล้ว หลวงพ่อชุ่มเราขาดเหล็กอะไรบ้าง เอกรินเหล็กอะไรเราขาดบ้างเนี่ยเหล็กตัวเจาะ หรือไม่ขาด วันนี้อารามเราลุยด้านนอกนี่นะ เอาคนละซุ้มเลย 9 มิล เราไปเอาเหล็ก9 มิลมามียัง เอาไปแบกเหล็ก9 มิลมาไหม ไปเอาเหล็ก9 มิลมาอยู่ตรงทาง แบกหัวแบกท้ายมาเลย เหล็ก9 มิลนะ อันนี้ก็แบ่งงานกัน พระอาจารย์สั่งงานแล้วก็จะคล่องแหละนะ ซอยกันนะเรียกว่าซอยกันเฮ็ดซอยกันทำเอาละใครไม่ได้ยินได้ฟังขอให้มีความสุขความเจริญ และคนไม่ได้ยินได้ฟังก็ให้มีความสุขความเจริญเช่นเดียวกัน สุดท้ายก็ทั้งได้ยินได้ฟังทั้งไม่ได้ยินได้ฟังก็อวยพรหมดนั่นแหละ สัพเพสัตตา เมตตา กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมหมดเลยนะ อันนี้การสร้างมหาวิหารพุทธปรินิพพาน การต่อไปวัดวาอาวาสจะเป็นที่หลบภัยหลบโรคภัยไข้เจ็บของผู้คน และเป็นที่สร้างความทุกข์ของผู้คนในการต่อไปแน่นอนทีเดียวเลยล่ะนะ เวลาป่วยเวลาไข้เวลาตาย ที่ไหนไม่เอาวัดวาอาวาสไม่ทิ้งอยู่แล้วล่ะนะ วัดไม่เคยทิ้งโยมอยู่แล้วล่ะนะ โยมก็อย่าทิ้งวัดก็แล้วกันนะ แต่โยมทิ้งวัดก็ไม่เป็นวัดนะ วัดต้องไม่ทิ้งโยมโยมไม่ทิ้งวัด เคารพศรัทธาจริงก็ไม่ทิ้งกันนะ อะไรนี่เป็นมหาวิหารพุทธปรินิพพาน เป็นที่พึ่งทางด้านจิตใจ ก็ปรับแค่นี้แหละแม่ อันนี้พอแล้วปรับหน้าเฉยๆปรับหน้าเฉยๆนั่นแหละ แล้วก็เศษๆพวกนั้นนะแม่ เห็นไหมปูนอย่างนั้นเห็นไหมไม่สวยเนาะ เศษนั้นที่เขาเทอะไรอย่างเงี้ย อันนี้เจ็บได้เราก็เจ็บออกอะไรออก ให้มันดูดีอยู่ตลอดเวลา วันนี้ก็จะเตรียมการไว้ต้อนรับหนึ่งกับเหมยว่าจะมาพรุ่งนี้นะ ช่างแดงบอกหนึ่งกับเหมยจะมาพรุ่งนี้นะ เขาเตรียมการไว้ให้เลย ทีมปั้นแบบ double นะ ทีมปั้นแบบ double ก็จะได้มาปั้นเลยนะ ก็จะได้มาช่วยกันนะ เอาละเริ่ม กันทุกสัตว์ทุกส่วนแล้วนะ ช่างวาดก็วาดช่างปั้นก็ปั้นช่างเชื่อมก็เชื่อม ทำงานทำการกันทั้งพี่ปรับ แต่งพื้นที่ก็ปรับแต่ง เอาแต่เกลี่ยที่เกลี่ยได้ก็พอ เอาที่เกลี่ยได้อันไหนมันหนักๆขุดยากๆก็อย่าไปขุดมันเอาที่พอได้ก็พอ ทำงานกัน ท้องฟ้าแจ่มใสจิตใจก็ต้องเบิกบานไปด้วยนะที่มหาวิหารพุทธปรินิพพาน สร้างไว้เป็นศักดิ์เป็นศรี แห่งแผ่นดินสยามของเราทางจากศรัทธาของพี่น้องญาติโยม ท่ามกลางแมกไม้และก็ดอกไม้ต่างๆนานา กระรอกก็ชอบกิน นึกว่าจะไม่มีประโยชน์นะลูกสาระเนี่ย กระรอกกินนะ แล้วก็ดอกก็มีประโยชน์เพราะว่าเป็นที่อาศัยของผึ้ง เป็นที่อาศัยของผึ้งเลยนี่ตัวอะไร อ๋อตัวอะไรเนี่ย เป็นที่อาศัยของผึ้ง หอมด้วยนะมีกลิ่นหอม มีกลิ่นหอมด้วย ผึ้งก็ได้มาตอมมากิน ก็เป็นประโยชน์ทั้งแก่คนทั้งแก่ผึ้ง และเป็นเกี่ยวกับพระศาสนาด้วยนะ ลูกศิษย์ลูกหาก็ถวายแรงกัน เริ่มทำงานกัน ตรงไหนทำได้ก็ทำกันแหละนะ ช่วยกันคนละไม้คนละมือ นี่คือเรี่ยวแรงแข็งขันที่มหาวิหารพุทธปรินิพพาน ทุกคนมาร่วมแรงแล้วถวายแรงกัน ออกเรี่ยวออกแรงสร้างงานกันที่นี่นะ ให้สำเร็จผลสำเร็จประโยชน์ แล้วก็เป็นสิ่งที่เป็นบุญเป็นกุศล ไป กับพวกเราในแต่ละวันแต่ละวันด้วย หน้างานในวันนี้จารึกเอาไว้ 14 สิงหาคม พุทธศักราช 2564 ภาคเช้า เรามีตั้งนั่งร้านแล้วก็จะเจาะแล้วก็จะทำกรอบหน้าต่างด้านซุ้มประตูทางเข้า มีสองหน้าต่างด้านนี้นะ แล้วก็มีหน้าต่างบานใหญ่ถ้าเราตั้งนั่งร้านเสร็จเราก็จะได้ทำเช่นเดียวกันตัวนี้นะ ก็ปรับปรุงกัน ทำงานกันอย่างขมักเขม้น ด้วยแรงแข็งขันทุกๆคน เพื่อความสำเร็จที่หน้างานมหาวิหารพุทธปรินิพพาน ทีมมัดลวดก็จะต้องมัดลวดกันละในวันนี้นะ เป็นงานมัดลวด ที่ด้านในก็มีการมัดลวดกัน เห็นว่าตรงไหนทำกรอบแล้วก็จะมัดลวดกัน ทีมปั้นก็ปั้นกันทีมวาดก็วาดกัน หลวงพ่อชุบุญขึ้นแล้วด้านบนนู้น ด้านบนนู้นก็น่าจะเริ่มมัดลวดได้แล้ว พ่อชุมบุญปีนอยู่โน่นนะ ด้านนี้เขาก็ปั่นปูนแล้ว ปั่นปูนเพื่อจะแต่งปูนเช่นเดียวกันนะ อันนี้ก็ หลายคนก็ขึ้นมาหลายคนก็ยังไม่ขึ้นมา เดี๋ยวก็มีทีมแม่ชีแม่ขาวขึ้นมานะ ให้ขึ้นมาช่วยงานกันนะ อันนี้ก็ปัดบ้างกวาดบ้างพรม น้ำบ้างอะไรบ้าง ซึ่งทีมปั้นก็ถึงช่องที่7แล้วนะถึงช่องที่7แล้ว วันนี้น่าจะสำเร็จในช่องที่7ก็ได้นะ ช่องที่7ช่องที่8ช่องใหญ่แบบนี้มี10ช่องนะ มี10ช่องก็ตามรัชสมัยเลยรัชสมัยรัชกาลที่10ก็มี10ช่องนะ ในเป็นบานหน้าต่างใหญ่10ช่อง ประตูทางเข้าทางออก2ช่องนะแล้วก็บานหน้าต่างเล็ก8ช่องนะ ก็เป็นงานที่จะต้องปั้นกรอบนอกกรอบใน เหลี่ยมนอกเหลี่ยมใน ที่จะได้ทำงานกัน ก็งานก็ทุกวันอะทำทุกวัน แต่ว่าเร็วว่าช้าไม่รู้ แต่ว่าทำทุกวัน แล้วก็งานก็ขยับไปทุกวันทุกวันทุกวัน สั่งสมเหมือนปลวกเหมือนผึ้งละ <laughs> สั่งสมเรี่ยวแรงและกำลังและความตั้งใจ เห็นภาพของงานที่ทำงานกัน นี่จารึกเอาไว้จริงๆแล้วก็ ฝากฝีมือเอาไว้ที่นี่มหาวิหารพุทธปรินิพพานทุกคนต่าง ร่วมด้วยช่วยกันนะแม่ชี จินตาก็ขึ้นมาแล้วนะ ก็มีงานการให้ทำทุกอย่างเลยนี่ตามภาพ นี่คืออัปเดตในวันนี้และพระอาจารย์สั่งงานนะพระอาจารย์จะสั่งงานตรงโน้นตรงนี้ให้ รู้หน้าที่และรู้งานของตนของตนนี่คืออัปเดตในช่วงนี้ขอเจริญพร